มีน้ำเป็นน้ำตีจาก
ถนนสายนี้ที่วิ่งเข้ามาแล้วก็อันนั้นจะนับเป็นผ้าลายปัก หรือยังไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอ
เนี่ยสุดท้ายอย่างที่บอกว่าเป็นสายน้ำตีจากอยู่ดีนั่นแหละ
ช่วยป่ะ
เหรอ
อืม
ลงตรงนั้น
ดูยังไง
เพราะมันเป็นตัวมันเป็นที่กักน้ำปล่อย
คือ
อ๋อใช่
แล้วพี่เขาบอกว่า
ประตูน้ำ
แต่บางครั้งก็เข้าข้างว่ามีเข้าบ้าง
บางครั้ง
น้ำมันขึ้นเนี่ย
แต่จุดประสงค์ของมันอะคือปล่อย
ใช่ ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
เลยตีความว่า
ไม่ได้
คือมันใหญ่มาก
ใช่เสียดายเสียดายแม่น้ำเจ้าพระยา
มันใหญ่
ข้ามไม่ได้เกี่ยว
ถ้า แก้ไม่ได้เลยใช่ไหม
หลบน้ำเรารู้
แก้ไม่ได้ <laughs> แก้ชัยภูมิ
เออ
เดี๋ยวเอาช้างดูน้ำจับนะคะ ตาราง AC2 มันลงมาเท่าไหร่อาจารย์ อาจารย์คะ ปรากฏว่า AC2 มันเบี่ยงมาทางขอบนี้ค่ะ ขอบขวามันจะไม่เห็นประตูน้ำใช่คือตอนนี้มันชิดขอบด้านขวาเลย
มันไม่เห็นทางซ้ายถ้าพี่เขาปิด ใช่ไหม
มันชิดขอบ ทางฝั่งเสือเพราะฉะนั้นมันจะไม่เห็นประตูน้ำด้านนี้ถ้าเกิดว่าปิดฟิล์มหมดนะมันจะเห็นตรงกลาง
อาจารย์หัวเราะ
แม่น้ำพอดี
อาจารย์บอกไม่ใช่เอาไม่เห็นเลย
ครับผม
อย่าหลอกตัวเอง
สวยเต็มที่สวยเต็มที่
มานั่งฟังอาจารย์
โอ้พี่เขาว่า เสือตรงไหนกัน
บ้านเสือรวยกว่า
จะได้กลุ่มอาคารนี้ครับ
ฮะ
มองไปจะได้กลุ่มอาคารนี้
ก็หลังมีน้ำไง
ครับ
นั่นน่ะ
ที่เป็นสะพานด้านหลัง
สะพาน ก็นั่นแหละสะพานอยู่นั่นไง <coughs> หลังมีน้ำ
หลังมีแบงค์ด้วย
นะ
มีกลุ่มกสิกร
เออ ด้านนี้ดีกว่า
สรุปเอาเสือใช่ไหม
ไม่เสือน่ะดาวมันดีกว่าเยอะเลยพูดถึงถ้าเลือกได้
ใช่ เรามั่นคงกว่า ตลอดกาล
บ้านหกมันเป็นบ้านหลบภัย แต่บ้านเสือแปดนั่นแหละ
แต่
มันจะเป็นบ้านใช้เว่ยของเรา ถ้าเอาบ้านหกมันจะเป็นบ้านอายุ มีโอกาสเลือกบ้านเสือ
อันนี้ได้เสือไหม ได้
ภูเขาได้ไหมคะ
อืม
ภูเขา
อืม
ภูเขาเป็นแบงค์
หนังสือนะ
อาจารย์คะอย่างนั้นอาจารย์ จะให้แขวนม่านมุ้งยาวเลยป่ะคะเพราะว่ามันมี ซิงค์อยู่ตรงนี้แล้วประตูหลังอยู่ตรงนี้ประตูเปิดตรงนี้
มันมีประมาณ
ไม่หรอก เอาแค่ตรงช่องนั้นก็พอ
โอเค อันนี้มันติดถ้ามันจะติดขุยบังประตูหลังมันทำไม่ได้เพราะว่าประตูมัน ขึ้นอยู่ข้างบน มันชนเพดานพอดี
ติดกระจก8 นิ้ว ขอบล่าง
ที่ประตู
แล้วก็ตี
เส้นแดง
วงแดงทั้งหมดเลย ที่บานประตู
วงแดง อ๋อโอเคกรอบประตูนี้
เป็นวงแดง
ติดสีแดงที่วงกบ
แล้วใส่กระจก8
แล้วใส่กระจก8 นิ้วตรง
หงายกลับ
หันหน้ามาทางนี้นะ
วางหิน ด้านมังกร สีขาว
มังกรที่หันประตูอาจารย์ คะ มังกรที่หันหน้าไปทางนี้นะคะ
ใช่ดิเอาตามนี้ไง ก็ถือว่าบ้านหันทางนี้นะ
มันจะอยู่มันจะเป็นหลังประตูนี่ค่ะ ถ้ามังกร
ว้ายมังกรนี่
อยู่ทางซ้ายตรงฝั่งลูกบิด
อ๋อขอโทษ ขวาซ้ายผิดไปแล้ว
เป็นตรงกลาง
กลางคืนนอนหลับได้ดีอ่ะ
ไม่ค่อยดี
เมื่อวานผมส่งงานด้วย
ฮะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกนอนแล้วปวดหัว
มาทำกับปีเดียว
หลับตื่นอ่ะ
ใหม่ๆก็อย่างนั้นนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นหน่อย แต่ก็ยังปวดหัว
เตียงจะเอาตั้งที่6หรือตั้งที่8
อืม
คือ6เนี่ยมันว่าง8มันไม่ว่างแล้วมันไม่ที่มันไม่ค่อยโอเค
ได้ทั้งนั้น
ถ้าที่6เนี่ย ได้4 เท่า เอา4 เท่าดีกว่าไหม
ก็ดีค่ะ
ชีวิตความสุขการเงิน โอเค อย่างนั้นไอ้ตำแหน่งฟ้าดิน เอาชดเชยทางนู้น แต่ทางนู้น ต้องปิดม่านนะม่านโปร่ง
ค่ะตอนนี้ให้เขา ติดละ
แล้วจะดีก็ ติดแถบขาวสติ๊กเกอร์ข้างล่าง เอาประมาณสัก30 เซน
เฉพาะการนู้นใช่ไหม
ใช่ ไม่งั้นมันเยอะไป ติดทั้งแถบแหละติดแค่นี้
มันรั่วไง
โอ้โห นอนนี่ถ้าวางเตียงนี่ พี่ควรจะรื้อเคาน์เตอร์แล้วทั้งนั้น
เนาะ
เพราะว่าทันทีที่วางเตียงเนี่ยทางเดินเข้าห้องมันจะไม่มีเลยดูจาก NW2
ก็ซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ
หรือว่าอาจารย์จะเปลี่ยนเป็น
แล้ว
NW1
ซื้อแล้วก็
ไม่ได้
ซ่อม
ถ้าอยากจะได้ NW2 เต็มๆเนี่ยต้องรื้อเคาน์เตอร์นะไม่งั้นพี่ไม่มีที่จะเดินเลย อย่างน้อยที่สุดอะต้องเอาช่วงนี้ออก
เคาะดูดิ
เพราะเตียงมันจะต้อง2 เมตรเลย
โอ้สบาย
ออกได้
นี่มันวิวใหม่
แต่ต้อง หนีไปเลยเพราะว่า
แต่มัน
ถ้าจะเก็บซิงค์ไว้อะ เดี๋ยวดูไซส์เตียงนะอันนี้อะไร1650ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยววางไซส์เตียงให้ดูก่อน แล้วพี่จะรู้ว่ามันติดเคาน์เตอร์
เนี่ยดีนะ ให้เสื้อมีสีห้าธาตุอยู่เนี่ย ไปไหนไปไหนนี่ ปลอดภัยไม่นั่นมีแต่เรื่องดีๆ
ไม่เอาขายไม่เอา
รู้ติดต่องานหนูจะใส่ตัวนี้
เนี่ย มันเป็นเคล็ดข้อหนึ่งอย่างนี้
ค่ะ
ตัวเนี้ยสมมุตินะ
ค่ะอาจารย์
สมมุติว่าถ้าย้ายได้สมมุติเพราะมันมีห้องน้ำอยู่ทางนี้มันมีท่อพูดถึง มาใช้ทางด้านทิศตะวันออกดีกว่าเพราะเขาเป็นคนตะวันตก
ตะวันออก ก็ย้ายไปเลย
นี่มัน
เพราะนี่มันเป็น
กินเลย
NE เป็นอะไร
ย้ายเคาน์เตอร์ ย้าย
ย้ายเคาน์เตอร์ทีนี้ไม่รู้ว่าระบบมันยังไง
ย้ายเคาน์เตอร์ไปอยู่
คือ
มันก็ออกมาจากห้องน้ำแหละ
อ๋อ
ตรงนี้
ใช่ใช่ต่อจากที่
ย้ายได้
เห็นไหม
ห้องนะ
คือควรจะย้ายเพื่อจะให้พื้นที่ฝั่งเนี้ยมันเคลียร์หมด
เราใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ตั้งเตียงตรงนี้แล้วมีซิงค์ตรงนี้มันก็ไม่โอเคจริงๆพี่ให้ช่างมาดูว่าถ้าเป็นตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยเห็นไหมทำตัว L ตรงนี้นะคะ ทำตัว L ตรงนี้แล้วตรงเนี้ยเป็นซิงค์จะโอเคกว่า
อย่าบิ้ว ใช้ซื้อรอยมาตั้ง
ได้อย่างนี้
ก็อาจจะต้องให้ช่างต่อท่อแล้วเดินท่อเอา
เดินท่อลอย เดินท่อลอย
เพราะว่าโซนนี้มันเป็นอัปมงคลหมดไงคิดว่า
ห้องนี้ทั้งห้องเลย
ตั้งกาน้ำก็ต้องตั้งประมาณนี้แหละ
อืม
ลองดูก่อนนะ
หรือแล้วตู้
แต่ตรงนี้มันได้เยอะ ตรงนี้เป็น ตำแหน่งที่ดีที่สุดของบ้าน
อืม
แล้วก็เป็นตำแหน่ง ที่ได้ทุกอย่างของคน
อืม
คนนี้ทั้งหมายเลขทั้งราศี ต้นทุนเนี่ยต้นทุนทั้งหมดเนี่ยถ้าเผื่อเอามาลงตรงเนี้ย มันจะดี โดยเฉพาะมีแซกี
แล้วก็เอาเซฟวางข้างเตียงที่ NW1 เลยนะคะ
อืม
ได้
แล้วก็กินแถวนี้
เวลาที่เซฟวางข้างเตียงแล้วก็พอตั้งชุดมันแล้วเนี่ยเซฟนะ
ค่ะ
ให้ หาแก้วที่เราชอบ จะแก้วธรรมดาก็ได้สุดแท้แต่ว่า เอาที่สบายใจ แก้วน้ำปกติ ใส่น้ำให้เต็มถ้วย อ่ะทุกคืนเปลี่ยนใหม่
อืม
อันนี้วางบนเซฟหรือวางในเซฟ
วางบนเซฟ
วางบนเซฟ
นั่ง
แต่ต้องเปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนได้
แล้วน้ำนั้นกินไม่ได้ทิ้ง
ก็เททิ้ง
เอาเป็นน้ำหนึ่งชาม
หนึ่งแก้ว
ไม่เป็นถ้วย
แก้ว
หนึ่งแก้วพอ
ที่ชอบ
ที่นั่งเลย
หนึ่งแก้ว
ไม่นิ่งลงที่มานั่ง
เปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนทุกคืน
เช้าก็เททิ้งพอตอนจะนอนก็ ทำมาก็ตั้ง
ตั้ง
อืม
ภาษา14ติดพัดให้ ชามรับทรัพย์ น้ำ1 2 3 4 7ได้น้อยไปเดี๋ยวบ่นอีก
1 2 3 4 7
ตั้งภูเขาที่23
เขา23
ตั้งน้ำเพิ่มที่83
เอาภูเขาทองคำภูเขาทองคำอยู่ 23
ห้องน้ำทำหยวนหยุ่น โบตัน2678โอ้ยจะเอาถึงพี่น้องเลยเหรอ
แสกีก็ถึงแล้วนะ
ใช่สายกีก็ถึงแล้วเป็นแต่เพียงเขาต้องบริหารนะอย่างน้อยที่สุดต้องนอนให้ถูก
เขาไม่ได้เรียนเขาก็คงไม่ค่อย
ก็นั่นไงมัน
เราก็ทำได้พี่
ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่ถึงแซกีที่ทำน่ะถึง แต่อยู่ที่เขาใช้ยังไง ใช่ไหมอยู่ที่เขาใช้ นั่นแหละถึง เราไปเจอไง คนสองคนที่เขาทำแซกีเยอะมาก เชื่อ แต่นอนไม่ถูก แล้วเสร็จแล้วก็แค่ ดีกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วเขาก็บ่นว่ามันยัง ไม่ปัง พอไปตรวจดูก็โอ้โหนอน ทำลายหมดทุกอย่างเลยที่จะผ่านเข้าไป
มาจากของ
เราถึงไม่ค่อยเปิดให้คนนอกไง จะทำก็อยู่เฉพาะในวงลูกศิษย์และคนที่เรียน ว่าคนนอกเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเจอแบบประเภทแบบทำแล้วก็นึกว่าเหมือนปกติของคนอื่นเขาคือก็ใช้ชีวิตตามปกติ ถือไม่ได้ทำ แล้วถ้ามันเป็นโดยเฉพาะยุคเก้าเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบทุกอย่างรอบตัวนี่เฮงซวยหมดอับมงคลหมด แล้วคิดดูดิมันจะเหลืออะไร ใช่ไหมเสียชื่อครูบาอาจารย์เสียชื่อเจ้าของวิชาไม่เอา ที่ก็มีอยู่ติ๊ดเดียว ไปเช็คเอาเองฮะอันไหนมี
เอาจากที่ตั้งแต่
ได้ ก็เราย้ายมาเลยใช่ไหมล่ะ
ก็ไปไปมา
เอา
นอนที่เยอะพี่นอนที่นี่ให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
เรานี่สิ ต้องนอนเยอะ
นอนเป็นประจำดิ
สี่วัน
นอนให้คุ้มดีกว่า
เอา5 วันไปเลย
ๆชวนเพื่อนมานอน
ทำแล้วมันจะได้เห็นชัดๆ
เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน
ชวนเพื่อนมา
ชวนฉันมานอนด้วยอะไรอย่างงี้ พี่บอกชวนเพื่อนเรา มานอนด้วยนะอะไรอย่างงี้
เราหมายเลขอะไร
พี่หมายเลขอะไร
8 จาก 5
8 จาก
ฮะ
5 8 จาก 5
8 จาก 5
กระต่าย
กระต่าย8 จาก 5
จะให้
บ้านพี่แต่บ้านพี่นู่น
บ้านเก้า อยู่ใต้
รู้จัก
อาจารย์เงียบ
ไม่คือ มันก็คือ5นั่นแหละ
เออ
เข้าใจอยู่
ใช่ไหมเข้ายุค8มันโอเคมันได้ในระดับหนึ่งเลยแต่พอเข้ายุค9มันไม่โอเคเพราะมันเป็น95เทพถ้าไม่ได้ใช้ในตำแหน่งปกติ เทพที่มี86จะเป็น ใครก็ได้ที่เราชอบได้ทั้งขงเบ้งได้ทั้ง ได้หมด อยู่ในตำแหน่งของเขา ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ทำทุกวันตัว
ทำหนึ่งได้หนึ่งทำสองได้สอง
เออทำไปเรื่อยๆทุกวันตัว
ทุกวันตัว
แรกสุดเลยทำประตูเสร็จรีบตั้งถัง
ตั้งถังก่อน
แล้วก็ตั้งน้ำ
ทำไปกองเลย
แล้วก็ไล่ตั้งภูเขา เพราะมีตัวหนึ่งที่เขาจะต้องตั้งอยู่ใน SW3
SW3 ด้วยภูเขา
แทนภูเขาตัวเนี้ยแทนภูเขายุค
เอ้ยภูเขา ค่ะ
คือเขาดีตรงไหนวะดีตรงที่ถ้าไปยืนที่ประตูเนี่ย มันจะเห็น สะพานสีทอง
สะพานนะ
แล้วหลังสะพานเนี่ย
หน้า
มันจะเป็นธนาคาร
ธนาคาร
กสิกรไทย
กสิกร สำนักงานใหญ่
อ๋อโอเค
ตัวนี้ถ้าเกิดแบบ รวยยังไม่พออยากรวยกว่านี้ก็ดึงใ
ก็ดึงธนาคาร
ดึงเข้ามา
ส่เซฟหรือดึงใส่ไปที่ห้องนอน ที่เตียงเนี่ยตั้งติดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้เขาสอนเทคนิคให้เผื่ออยากทำ ไม่วิชามันยังมีอยู่ไงใช้ทำได้ก็ทำเป็นอาจารย์ก็ทำทั้งนั้นแหละ ก็ทำแล้วมันทำให้เรา แข็งแรงขึ้น คือเคล็ดทุกเคล็ดเนี่ย ที่ตั้งๆเนี่ยจะสังเกตมันไม่ได้รวมอยู่ที่เดียว ใช่ไหม มันไปทิศนู้นทิศนี้ทิศนั้น ซึ่งในแต่ละปีในแต่ละเวลาเนี่ยที่ผ่านไปทั้งเดือนวันเนี่ยมันมีการชง
อืม
มีทั้งมงคลมีทั้งอัปมงคลเมื่อไหร่ก็ตามพื้นที่ที่เราทำเคล็ดตัวนั้นไว้เป็นอัปมงคล
โตเฉย
พลังตรงนั้นเป็นอัปมงคลตัวอื่นมันก็จะรับแทน
ๆอืม
ไอ้ตัวนี้มันก็เหมือนติดขัด
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่แบบมามุ่งหวัง นะมุ่งหวังว่าเฮ้ย พอตั้งอันนี้ชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแล้วแบบมันจะปัง เลิกที่ตั้งก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อืม
เวลาที่ตั้ง นะแล้วถัดไปต่อไปเนี่ยชงเปล่าพอถึงเวลาชงอ่ะถ้าเกิดเป็นชงไท่สุยเป็นชงซันซา ชงทั้งปีเลย
อืม
เพราะภูมิคุ้มกันเขาไม่มี ใช่ไหมเนี่ยเป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกสำหรับคนที่รู้เพราะฉะนั้นคนที่รู้เนี่ยคนที่เรียนมาเนี่ยพอมันรู้ปั๊บมัน ไม่เอาแล้วไอ้ประเภทแบบไปทุ่มอยู่จุดเดียวตามที่แล้วแต่ฉันจะชอบหรือตามสะดวก เนี่ยนี่คือเหตุผลเนี่ยที่ กระจายหมุนเวียนไปในทิศต่างๆ